Hello everyone. In this video, we are going to practice listening and reading. Let's practice listening first.
Let's read. Listen and read. My cute kittens.
Hello, Lucy. My cat has four kittens. They are black, white, brown, and orange. They are cute. The black one is the smallest kitten in the house. The orange one is the biggest and the naughtiest kitten in the house. The white one is bigger than the brown one. I hope you will come and see them. See you soon, Dave.
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังไฟล์เสียงแล้วนะคะ ถ้าใครอยากฝึกฟังอีกก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะ จากที่เราฟังเสียงคือเสียงของเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ แสดงว่าผู้ชายคนนี้ชื่อเดฟ แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อลูซี่ก็คือคนที่รับอีเมลนั่นเองค่ะ อีเมลนะคะ เวลาเราเขียนอีเมลถึงใครก็แล้วแต่ ตรงนี้จะเป็นคำว่า to ก็คือถึงเราถึงใครก็ใส่อีเมลลงไป ซึ่งอีเมลก็จะมี Hotmail Gmail Yahoo ต่างๆนะคะ เพราะว่าเวลาเราเล่น Facebook หรือ TikTok หรือการสมัครบัญชีทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย เขาจะต้องใช้อีเมลในการสมัคร lucymiller@pwmail.com Subject เนี่ยก็คือหัวเรื่องหรือหัวข้อที่จะเขียนถึงคนคนนั้นนะคะ ซึ่งหัวข้อคือ my cute kittens my ของฉัน cute น่ารัก kittens ถ้าเป็นสำเนียง American เขาจะไม่ออกเสียง t ตรงนี้นะคะ ก็จะออกเสียงว่า kittens ก็คือลูกแมว ลูกแมวที่น่ารักของฉันหลายตัวเติม s แต่มีกี่ตัวเดี๋ยวเรามาอ่านตรงนี้กัน Hello Lucy สวัสดี Lucy My cat has four kittens. They are black, white, brown and orange. แมวของฉันเนี่ยมี 4 kittens ก็คือลูกแมวใช่ไหมคะ They ในที่นี้ก็คือคำว่า kitten นั่นเอง เพราะว่าแมวมันมีหลายตัวต้องใช้ they แทน are black สีดำ white สีขาว brown สีน้ำตาล และสุดท้าย orange ส้ม They are cute เรียนขาถ้า verb to be มันนำหน้าคำคุณศัพท์ นักเรียนไม่จำเป็นต้องแปลนะคะ หมายถึงแปลเป็นภาษาไทยค่ะละไว้ในฐานที่เข้าใจ They are black ก็คือพวกเขาเนี่ยสีดำ สีขาว สีต่างๆที่เทคกำหนดมาให้ใช่ไหม They are cute พวกเขาน่ารักก็คือแปลไทยเราตัดตรงนี้ทิ้งได้เลย แต่ถ้าเขียนภาษาอังกฤษต้องเอา verb to be ลงไปด้วยนะ อย่าลืม The black one is the smallest kitten. The black one ก็คือไอตัวสีดำ is the smallest เล็กที่สุด ถ้าเปรียบเทียบเล็กที่สุดดีที่สุดแล้วต้องมี the มานำหน้าด้วยนะคะ kitten ตามด้วยสิ่งที่เล็กๆในที่นี้ก็คือ kitten ก็คือลูกแมวนั่นเอง เพราะฉะนั้น the smallest kitten ก็คือลูกแมวตัวเล็กที่สุด in the house ในบ้าน The orange is the biggest and the naughtiest kitten in the house. The orange one ก็คือไอตัวสีส้ม is the biggest ใหญ่ที่สุด and naughtiest naughty ก็คือดื้อ เติม s เข้าไปก็คือดื้อที่สุดในบ้าน The white one is bigger than the brown one. The white one ก็คือไอตัวสีขาว is bigger than ใหญ่กว่า ถ้า the biggest ใหญ่ที่สุด ถ้า bigger than ใหญ่กว่านะคะ The brown one ใหญ่กว่าไอตัวสีน้ำตาล I hope you will come and see them. I hope hope ก็คือหวังว่า you คุณ I hope you ก็คือฉันหวังว่าคุณเนี่ย จะมาแล้วก็มาดูพวกเขา ในกรณีที่เป็นกรรมนะคะ เราจะใช้ them ถ้าเป็นประธานแบบนี้เราจะใช้คำว่า they นั่นเอง See you soon. See you soon ก็คือเจอกันเร็วๆนี้ Dave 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 ก็คือชื่อเด็กผู้ชายคนที่เขียนหารูซี่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนถึงใครอย่าลืมชื่อ และสุดท้ายใครเป็นคนเขียนอย่าลืมชื่อตัวเองนะคะ เวลาเราเขียนจดหมายหรืออีเมลถึงใครก็แล้วแต่ หลังจากที่เราอ่าน text ตรงนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องไปอะไรเอ่ย ไปวาดรูปแมวหน้าที่ 43 ใช่ไหมคะจำดีๆนะว่าตัวไหนสีอะไร ตัวไหนดื้อที่สุด ตัวไหนตัวเล็กที่สุด Number two, how well did you read? อ่านแล้วตอบคำถามนะคะ ซึ่งคำถามก็จะอยู่ตรงนี้เอง Draw a picture of Dave's kittens and color it. นักเรียนก็ต้องวาดรูปอะไรเอ่ย kittens จากอีเมลที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะวาดเป็นตัวอย่างให้ดู คุณครูจะวาดเรียงจากเล็กไปหาใหญ่ ตัวแรกที่คุณครูจะวาดก็คือ the black one. The black one ก็คือแมวตัวสีดำใช่ไหมคะ คุณครูก็จะวาดตรงนี้เลย ต่อไปตัวที่สอง สีอะไรเอ่ยที่ใหญ่กว่าสีดำคือสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ก็วาดข้างกันเลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อสีของแมวกำกับด้วยนะคะ แล้วตัวที่ 3 ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกคือตัวสีอะไรเอ่ย the white one นั่นเองค่ะ แล้วตัวสุดท้ายตัวที่ดื้อที่สุดอ่ะนักเรียนดูจากเทคเห็นไหมเขาบอกว่า the biggest and the naughtiest ก็คือใหญ่ที่สุดแล้วก็ดื้อที่สุด ก็คือตัวสีส้มนั่นเองค่ะ คุณครูก็ได้พานักเรียนทำแบบฝึกหัด เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ Thanks for hanging out with me today. Catch you next time on FON-RAIN Channel. See you later. Bye.